วันนี้เราจะมาสอนวิธีการย่างเนื้อด้วยเตาท่อนไม้สะเดาอันนี้นะครับ อ่าและเนื้อที่บังจะใช้ในวันนี้ก็คือเนื้อริบอายนะครับส่วนนี้ก็คือเตาจากไม้สะเดานะครับใครอยากรู้วิธีการทำเตาเนี่ยบังขอแนะนำให้ไปดูคลิปย้อนหลังนะครับกลับมาที่การทำเนื้อนะครับบังจะเอาเนื้อวางไว้บนเขียงแบบนี้นะครับอ่าวางเนื้อบนเขียงเสร็จต่อไปบังจะใช้เครื่องแมคคอมิกอันนี้นะครับโรยทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแบบนี้ครับอันนี้เนี่ยยิ่งโรยเยอะยิ่งดีครับเพราะมันยิ่งหอม หมักเนื้อเสร็จต่อไปก็จะเป็นการย่างนะครับเนื้อเนี่ยบังจะวางไว้บนตะแกรงแบบนี้นะครับและไฟที่ใช้ย่างเนี่ยต้องเป็นไฟที่ไม่มีเปลวแบบนี้นะครับถ้าหากว่ามันมีเปลวไฟเนี่ยเราต้องรอให้มันมอดก่อนนะครับหรือว่าให้มันดับไฟก่อน แล้วเตาตัวนี้นะครับถ้าต้องการที่มีเปลวไฟเนี่ยเราต้องพัดนะครับนี่พัดให้ขี้เถ้ามันออกไปเดี๋ยวไฟมันก็จะติดเองแต่ว่าเราจะทำการรมควันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่เป่าครับเราจะทิ้งไว้แบบนี้ประมาณข้างละ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับแล้วถ้าหากว่าเตามันมีการติดไฟขึ้นมานะครับบังจะยกเนื้อหนีทันทีเลยนะครับนี่อย่าให้เปลวไฟโดนเนื้อเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยส่วนใครที่นึกภาพเตาอันนี้ติดไฟไม่ติดเดี๋ยวบังจะแทรกคลิปให้ดูนะครับนี่เวลามันติดไฟมันก็จะแรงประมาณนี้เลยครับสามารถต้มมาม่าได้สบายๆเลย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับบังจะเร่งความเร็วคลิปนะครับนี่คลิปจริงเนี่ยบังย่างข้างละหนึ่งนาทีเองเท่านั้นนะครับในวันนี้บังจะเอาแบบมีเดียมแรนี่ครับพอครบหนึ่งนาทีแล้วเราก็ทำการกลับเนื้อแบบนี้นะครับอ่าใครที่มีที่คีบอาหารบังขอแนะนำให้ใช้ที่คีบอาหารดีกว่านะครับโอ้โหดูสิครับ นี่ไหม้เลย ไอเนื้อไม่ไหม้นะครับแต่ว่าเครื่องที่เราโรยเมื่อกี้ไหม้แต่มันก็ขูดออกได้นะครับนี่อ่าย่างต่อไปอีกสักประมาณหนึ่งนาทีครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงและระหว่างรอเนื้อสุกนะครับบังขอแนะนำให้เอาเขียงเนี่ยไปล้างให้สะอาดก่อนนะครับนี่เดี๋ยวเราจะไม่มีเขียงกินกันนี่ครับย่างเนื้อเสร็จก็เอาเขียงมาลนไฟต่อนะครับเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อ อ่าเมื่อย่างเขียงเสร็จแล้วต่อไปก็เอาเนื้อลงเขียงได้เลยครับ นี่ครับลิปอายย่างด้วยไม้สะเดา ต่อไปก็จะเป็นการหั่นเนื้อนะครับนี่บังจะใช้มีดสั้นที่บังทำไว้เนี่ยเฉือนแบ่งทีละชิ้นแบบนี้นะครับนี่ตอนหั่นเนี่ยอย่าลืมดูลายกันด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะเหนียวเอา นี่ครับฉ่ำไม่ฉ่ำก็ดูเองเลย แล้วก่อนทานเนี่ยบังเป็นคนแพ้กลิ่นเนื้อนะครับบังก็เลยจะเอาแจ่วเด็กอ้วนขวดนี้โรยไปสักประมาณนิดนึงนะครับโรยเสร็จก็สวบได้เลยครับ อ่าคำแรกติดคอคำต่อไปติดใจ นี่ครับเนื้อล้วนๆ หลังจากใช้เตาเสร็จแล้วบังจะเซฟเตาไว้เล่นวันหลังนะครับวิธีการก็คือบังจะเอาเสื้อเนี่ยชุบน้ำให้หมาดๆแบบนี้แล้วก็ทำการคลุมมันให้ทั่วนะครับเตารุ่นนี้เนี่ยเวลาดับอย่าเอาน้ำสาดไปตรงๆนะครับเดี๋ยวไม้มันจะแตกเอาแล้วเราจะเอามาใช้งานวันหลังไม่ได้ นี่ครับต้องเอามาคลุมแบบนี้จนกว่าไฟมันจะดับเอง นี่ครับเพื่อนๆต้มมาม่าใบๆเลยครับนี่เดี๋ยวบังจะยกให้ดูนะครับนี่ไม่มีอะไรอยู่ข้างใต้นะครับนี่ไม่มีสายไฟไม่มีท่อแก๊สนะครับนี่ไม้ล้วนๆ